โอเคครับสำหรับวันนี้เราจะมาศึกษาการ ใช้งาน Pluto นะครับ แล้วก็การเขียน จูเลียบน สำหรับการประมวลผลภาพนะครับ ซึ่งเป็นบทที่ สี่ ของหนังสือนะฮะผมเพิ่งทำเสร็จ หยกๆนี้ก็เลยจะมาทดสอบด้วยกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ต้องการเปิดสมุดบันทึก Pluto นะครับ Pluto notebook เราก็ใช้คำสั่ง import Pluto ก่อนแล้วก็ pluto run เสร็จแล้ว ผมต้องการที่จะเอาไฟล์ ในบทที่สี่เนี่ยมารันนะครับนะครับ อันนี้คือ หน้า GitHub หลักของผมนะฮะที่เป็น เป็นเว็บไซต์เนี่ยนะฮะแล้วเสร็จแล้วเราก็มี ที่ผมทำสำหรับหนังสือผมจะเก็บไว้ในหน้านี้นะฮะแล้วเราก็มีตอนนี้ยังไม่ไม่มากนะฮะก็มีบทที่หนึ่งแนะนำแล้วก็บทที่สี่ที่เราจะทดลองกันในวันนี้ นะครับ คลิกที่บทที่สี่เนี้ยเราก็จะเห็น หน้าที่เป็นเหมือน เอช ที เอ็ม แอล นะครับที่มันเป็นแสดงผลเฉยๆอ่านได้แต่ว่า ไม่สามารถจะ execute อะไรได้นะครับ แล้วก็มา มารันในเครื่องของเรานะครับ คลิกที่ตรงตรงมุมเนี่ยนะฮะ เมื่อกี้ถ้าไม่เห็นก็คือมันจะมี edit run notebook นี้นะครับ แล้วเราก็ เลื่อนมาที่ตรงนี้แล้วก็ดาวน์โหลดโน้ตบุ๊กนี้มานะครับ โอเค แล้วเสร็จแล้วมันจะมาอยู่ในหน้าดาวน์โหลดนี้ใช่ไหมครับ ครับ เราก็ต้องชี้เจ้าตัว Pluto นี้ไปที่ไฟล์นั้นใช่ไหมครับ ก็ก็ หานะฮะ มันจะอยู่ที่ ดาวน์โหลดใช่ไหมฮะ โอเค แล้วก็ชื่อไฟล์นี้ นะครับ เจ้าตัวโน้ตบุ๊กเมื่อกี้นี้ก็จะมาที่หน้า Pluto ของเรานะครับ แล้วเสร็จแล้วตอนแรกเนี่ยต้องรอให้มัน ติดตั้งอะไรต่างๆนะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับว่ามันกำลังติดตั้งอยู่ นะก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับช่วงเริ่มต้น โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่า คราวนี้มันก็จะโหลดไฟล์อะไรต่างๆที่ ก็คือพร้อมที่จะรันแล้วแหละนะฮะ พร้อมที่จะรันแล้ว สำหรับตัวบทที่สี่เนี่ยมันจะเป็นตัว image processing นะครับ ว่าเราจะเขียนแล้วก็ใช้สมุดโน้ตบุ๊ก Pluto เนี่ยในการ ที่เราจะทำประมวลผลภาพในวิธีการต่างๆนะครับ ก็ผมก็จะใช้ คือก็เอาโค้ดหลายส่วนเนี่ยมาจากเว็บของ เอ็ม ไอ ที นะฮะแล้วก็ใช้รูปของเราเองแล้วก็พยายาม กระจายมันออกมาให้มันเป็น ในรูปแบบของหนังสือนะฮะเพื่อว่าเราจะได้ คือที่ เอ็ม ไอ ที เขาทำนี่เขาจะทำเป็นเหมือนฟังก์ชันรวมแล้วก็ใช้สำหรับสอนอย่างเดียวแล้วเขาเขาก็จะ เลือกฟังก์ชันแล้วก็มีตัว พวก slider มีอะไรต่างๆเยอะนะครับบางทีผมก็ตัดบางส่วนที่มันไม่สำคัญไปบ้างแล้วก็จะได้เราจะได้ เข้าใจถึงแต่ละส่วนของ การประมวลผลภาพนะฮะ โอเค เริ่มจากการโหลดนะครับรูปมาอย่างรูปรูปแมวของผมเนี่ยนะครับชบาเนี่ยนะฮะ ก็ผมก็ใส่เข้าไปในตัวอ่า Google Drive นะครับแล้วก็ใช้ลิงก์อันนี้มานะฮะโหลดดาวน์โหลดเข้ามาที่ตัว ตัวแปรชื่อชบาเนี่ยนะครับเพราะนั้น อันนี้มันรันไปแล้วนะครับมันก็จะ แสดงรูปตัวนี้ขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะดูได้ว่ารูปของเราเป็นไซส์ขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ โอเค อันแรกเลยที่อยากแสดงคือไอ้รูปภาพเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแมทริกซ์อันหนึ่งนั่นเองใช่ไหมครับที่มีขนาดความกว้างความยาวนะครับเก็บในเรื่องของแมทริกซ์เพราะนั้นค่าของ ตัว element ในแมทริกซ์เนี่ยมันก็คือค่าแสงเป็น อาร์ จี บี ของแต่ละพิกเซลนั่นเองใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นการดำเนินการอะไรที่เราทำกับแมทริกซ์ได้ linear algebra ต่างๆเนี่ยเราก็มาใช้กับภาพได้นะครับแล้วมันก็จะทำให้เกิดผลที่น่าสนใจที่ น่าสนใจกว่าการที่จะใช้แมทริกซ์เป็นตัวเลขนะครับ อย่างเช่นสมมติผมคูณค่า ทั้งหมดในแมทริกซ์เนี่ยด้วยค่าคงที่เนี่ยสิ่งที่ได้คือมันจะปรับแสงของมันใช่ไหมฮะอันนี้เราก็สามารถจะสร้าง slider เป็นตัว ผูกกับตัวแปร brightness นี้ นะและเสร็จแล้วเราก็ปรับพอเราปรับตัวนี้เนี่ยมันก็จะปรับค่าของ brightness คุณก็จะเห็นว่าตัว เนี่ยนะครับค่าใหม่เนี่ยก็คือ บี อาร์ นี่โอเคนะครับก็คือ brightness คูณกับตัวไฟล์ตัวแปรเดิมนะครับที่เป็น image เดิมนั่นเองนะครับ โอเคอันนี้เป็นง่ายที่สุดใช่ไหมฮะแล้วก็คูณเข้าไปค่ามากๆมันก็จะยิ่งสว่างมากนะฮะ ถ้าน้อยลงมันก็มืด นะครับ อ่าเพราะนั้นในในโน้ตเนี่ยก็คุณสามารถที่จะเล่นอ่าทั้งหมดได้นะครับตามแบบนี้แล้วก็ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนภาพเป็นภาพของเราเองแล้วก็เอาภาพเราไปใส่ ตรงลิงก์นี้แล้วก็โหลดเข้ามาหรือว่าจะโหลดจากในเครื่องเลยก็ได้นะครับถ้าคุณใช้ ตัวไฟล์นี้อยู่ใน directory เดียวกับไฟล์นี้ในกรณีนี้คือดาวน์โหลดเนี่ยนะครับคุณก็ใช้คำสั่งตรงนี้ปุ๊บมันก็จะโหลดภาพของ ของเรามาได้นะครับแต่ตอนนี้มันจะรับแต่ พี เอ็น จี นะครับเพราะว่าผมใช้ตัว แพ็กเกจเนี่ยเป็นอ่าน พี เอ็น จี ถ้าใช้ เจ พี จี มันจะไม่ไม่อ่านนะครับต้องเปลี่ยนแปลงให้เป็น พี เอ็น จี ซะก่อน โอเค ถ้า crop นะครับ เราก็จะเห็นว่าถ้าเรา crop รูปภาพจาก เราอยากได้ตรงเฉพาะตัวแมวนี้ใช่ไหมฮะ เราก็ crop บริเวณประมาณตรงนี้ใช่ไหมก็ได้มาเป็นพิกเซลประมาณนี้ก็ได้รูปตัวแมวออกมานะครับ ตัดเสื้อไป อ่าทีนี้เรามาดู orientation นะครับ เราอยากจะกลับรูปเนี่ยเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เหมือนที่ในโทรศัพท์เนี่ยมีฟังก์ชันที่ทำได้ใช่ไหมฮะ อ่าใน การ ใช้คำสั่งคณิตศาสตร์ตรงนี้ก็ใช้เป็น transpose เท่านั้นเองใช่ไหมฮะ เช่นรูปนี้ปุ๊บ มันเป็นกลับแถวเป็นคอลัมน์คอลัมน์เป็นแถวนะครับ transpose ของจูเลียก็ใช้คำสั่ง transpose นี้หรือว่าใช้ตัวนี้นั่นเองนะครับ ปุ๊บ ได้มาจะเป็นตัวนี้แต่คุณจะเห็นว่ามันจะ ไม่ใช่การหมุนซะทีเดียวใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าหมุนปุ๊บเนี่ยหัวมันจะต้องลงถูกไหมฮะอันนี้หัวขึ้นแบบก็หมุนแล้วมันเป็น mirror image ด้วยนะฮะ ถ้าเราจะให้มันเหมือนการหมุนที่เราปกติหมุนเก้าสิบองศาเนี่ยเราก็ต้องกลับไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับตัว row ของมันนะครับ คือกลับตัว row ให้หัวมันทิ่มลงมานะฮะก็ใช้คำสั่งนี้ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นในคำสั่งเรานี้คุณสามารถที่จะพลิกไปพลิกมาได้นะครับ โดยใช้คำสั่งแบบนี้นะฮะ ใน section สี่จุดสี่ เนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง convolution นะครับ แปลเป็นไทยก็คือสังวัฒนาการเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นคำที่ไม่ค่อยคุ้นไหร่ผมก็เลยอยากจะเรียกว่า convolution ละกันนะครับ ก็เหมือนกับ เราจะคุ้นเคยมากกว่านะครับ การ convolution เนี่ยนะครับ หลักการก็คือเราจะมี kernel ที่มีขนาดอาจจะ เขานิยมใช้สามคูณสามนะครับ แต่ก็อาจจะใหญ่กว่านั้นหรือ นะครับ ถ้าสามคูณสามก็เราก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมานะครับ เป็นเหมือนอย่างตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะกวาดตัว kernel เนี่ยไป ในภาพเนี่ยนะครับ ซึ่ง kernel มันจะมี element เป็น ค่าต่างๆ ที่มันจะให้ผลที่แตกต่างกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น เราจะใช้ library นะครับ เราจะใช้ library ช่วย นะ library เนี่ยมันต้องการ อ่า kernel ที่มันเป็น offset array เนี่ยนะฮะ ก็คือหมายความว่าแทนที่มันจะเริ่มตรงนี้หนึ่ง หนึ่งผมตามปกติของจูเลียใช่ไหมครับ เริ่มนี้หนึ่ง หนึ่งแล้วก็มาตรงนี้เป็นสาม สามแต่เราต้องการให้ค่า index ของ kernel เนี่ยมันเริ่มจากลบหนึ่งลบหนึ่งเราสามารถจะทำได้นะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน offset array เนี่ยนะฮะ แล้วก็ตัว ใส่ค่าเข้าไปตามนี้แล้วได้ค่า offset เป็นจากลบหนึ่งลบหนึ่งถึงหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ตรงกลางคือศูนย์ ศูนย์นะครับ ซึ่งเจ้าตัวแพ็กเกจที่เราจะใช้เนี่ยมันต้องการ kernel อยู่ในรูปนี้นะฮะ โอเค เพราะนั้นผมก็จะมี kernel หลายๆ ประมาณ ห้าหก ตัว หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ตัวเนี่ยนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ identity ก็คือเป็นค่าที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ มีค่า element ตรงกลางเป็นหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ สำหรับในการ ทำ convolution เนี่ยนะครับในหนังสือมีแต่นี้ผมไม่ได้ทำไว้ก็คือดูจากเว็บของตัว วิกิพีเดียก็ได้ว่า convolution เนี่ยมันมีการคำนวณยังไงนะครับ อันนี้เราดูผลเลยละกันนะฮะว่า ผมจะปรับเป็นผมใช้ตรงนี้เป็นตัวเลือกได้นะครับ ก็คือว่า เราเลือกมาเป็น pull down menu เงี้ยได้นะฮะวิธีการมันก็ใช้ตามตามโค้ดเนี่ยนะฮะ โอเค ผมขอซ่อนตรงนี้ละกันเพื่อว่าเราจะได้เห็นตัว ตัว image นะนะฮะแล้ว image ที่ผมจะพลอตเป็นแบบ ธรรมดาด้วยแล้วก็ grayscale ด้วย เพราะว่าในบางอย่างเนี่ยตรง grayscale มันจะเห็นชัดกว่านะครับ อย่าง intensity นี่มันจะไม่ทำอะไรใช่ไหมฮะ เราลองเลือกเป็นตัวอะไรดี sharpen นะครับ ถ้า sharpen เนี่ยเราก็จะเห็นว่า image มันจะมีความคมมากขึ้นนะครับ มีความคมมากขึ้น ขณะเดียวกันถ้าเป็น blur มันก็จะชัดน้อยลงนั่นเองนะฮะ ถ้าเลือกเป็น Edge Detect นะ จะเห็นว่าตรงที่เป็นภาพสีนี้จะไม่ค่อยมีรายละเอียดมากแล้วนะฮะ ก็มาดูตรงขาวดำนี่เราจะเห็นชัดกว่า อย่างเช่นลายบนเสื้อที่ที่แมวนอนทับอยู่เนี่ยก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ ตรงขอบของมัน เพราะว่า Edge Detect ก็คือตรวจจับขอบนี่ใช่ไหมฮะ อ่า ตัว gradient x ก็คือ ทดสอบการเปลี่ยนแปลงในแนวแกน x นะ อ่า เราจะเห็นว่าไอ้ตรงขอบที่มันอยู่ในแนวของ แกนทางนี้เนี่ยมันจะถูกตัด ชัดกว่านะครับ อย่างดูอย่างตัว C เนี่ยนะครับ จะเห็นขอบที่ในแนวนอนเนี่ยชัดกว่านะครับ ถ้า gradient y เนี่ยนะครับ เราจะเห็นขอบที่อยู่ในแนวตั้งเนี่ยชัดกว่านะครับ เพราะว่ามันจะตรวจสอบไอ้ขอบที่อยู่ในแนวนี้ แล้วก็ทางด้านนี้จะจะไม่ค่อยตรวจสอบเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ดูรายละเอียดได้จากไฟล์ที่ไปรันเองจะเห็นชัดกว่านี้นะฮะ อ่า โอเค จริงๆผมจะขยายหน่อยแต่ นะเอาละทีนี้ kernel ชั้นสูงหมายความว่า kernel ที่มันมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นห้าคูณห้าอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์อย่างเช่น ไอตัว blur เนี่ยนะครับ ถ้าเราจะใช้เป็นลักษณะของ Gaussian blur เนี่ยนะฮะ มันจะ ให้ผล เนี่ยที่ที่อาจจะชัดเจนขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็จะบอกว่าตรงส่วนของ พิกเซลที่มันเป็นตรงกลางของ kernel เนี่ย มันควรจะมีค่าที่ มีน้ำหนักมากกว่านะครับ เจ้าตัว Gaussian ถ้าเราสร้างก็เป็นเหมือน bell curve เนี่ยใช่ไหมฮะ นะดูจากรูปนี้น่าจะเห็นชัด นะก็คือเหมือนกับว่าตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีค่าที่ที่น้ำหนักมากกว่าตรงส่วนขอบขอบของ kernel นั่นเองนะฮะ เพราะนั้นผมสร้าง slider ที่จะปรับค่าของ kernel มากน้อยขึ้นได้นะครับ อย่างเช่นถ้าให้ตัวนี้มันเป็น standard deviation นะครับ ถ้าปรับตัวนี้มากขึ้น kernel มันจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วทีนี้พอเอา kernel ใหญ่นี้ไปทำ convolution นะครับ มันก็จะเห็นผลที่ที่ชัดเจน ขึ้นนั่นเอง อย่างเช่นการเบลอเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าภาพมันจะเบลอ มากขึ้นนะครับ นะอันนี้ก็ทดลองอ ปรับค่าตัวนี้ดูได้นะครับ ว่าถ้าค่าน้อยๆจะเบลอไม่มากอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะฮะมันก็ไปต่อเลย มาถึงตรงส่วนของการแปลงเชิงเส้นนะครับ การแปลงเนี่ยหมายความว่าเราต้องการที่จะ map นะครับ จากไอ้ค่าของ x y เนี่ยครับแบบเป็นค่า output เนี่ยนะฮะซึ่งมีการแบบตอนแรกเราจะพิจารณาแบบเชิงเส้นก่อนก็คืออ่า มันมีฟังก์ชันที่เป็น superposition นี้ใช่ไหมครับ คือไอ การแบบเชิงเส้นเนี่ยมันก็เราคงไว้การบวกเวกเตอร์และการคูณสเกลาร์นะครับ แต่ว่าถ้าเรารวมกันเราก็ได้ว่ามันต้อง satisfy นี้ใช่ไหมครับ ก็คือ c หนึ่ง c สองเป็นเป็น constant แล้วก็ b หนึ่ง b สองเป็นเวกเตอร์นะฮะโอเคนั่นเป็น detail ทางคณิตศาสตร์นะฮะ เราอยากจะทดลองดูว่า มันให้ผลเป็นยังไงนะฮะ เพื่อต้องการให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ ผมก็จะสร้าง จริงๆไม่ได้สร้างหรอกนะเอาเอาโค้ดของ เอ็ม ไอ ที เนี่ยมานะครับ ก็คือเขาสร้าง grid line นะครับ ให้กับภาพได้นะครับ แล้วก็เอาภาพแมวของเราเองนะครับ อันนี้ก็คือมันโถนะครับ ก็มีคำถามอีกว่าทำไมมันโถไม่เป็นสีขาวทั้งหมดนะอันนี้ก็ คงตอบไม่ได้นะแต่ว่าถ้ามันเป็นสีเป็นสามสีเงี้ยมันก็อาจมี detail อะไรที่น่าสนใจเวลาเราทำ operation ต่างๆนะครับ โอเค เพราะนั้นเรียกฟังก์ชันนี้ปุ๊บ แล้วเราก็โหลดตัวมันโถมาแล้วก็สร้างตัว grid นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการ grid เราก็เอาออกนะฮะก็ไม่มี grid นะครับ อันนี้ก็ สะดวกดีในการที่จะใช้ตัว checkbox นี้ในการซะนะครับ เดี๋ยว grid เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่าภาพนี้มันพอเปลี่ยนไปไปแล้วตัว grid มันเปลี่ยนไปไปยังไง นะฮะ อ่า และเสร็จแล้วตัวที่แสดงภาพเนี่ยจะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ซึ่งมันมีการแบบเล็กน้อยนะครับ คือมันจะแบบให้ตัวขอบภาพนี้มันจะอยู่จากหนึ่งถึงลบหนึ่งนะครับนะมันมี ก็เหตุผลในการนี้เพื่อว่าจะแสดงภาพได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่มันตกไปมันจะแสดงเป็นสีขาวนั่นเอง เอาอย่างแรกเลยนะครับ การปรับมาตราส่วนก็คือการคูณค่าของพิกัดด้วยตัว constant ตัวหนึ่งใช่ไหมอ่ามันจะต่างจากเมื่อกี้เมื่อกี้นี้เราคูณค่า constant เข้ากับตัวตัวสีใช่ไหมตัวสีพิเศษก็จะเป็นการปรับ brightness แต่นี้คือการขยายภาพการลดภาพเนี่ยจะเอาค่า x y เนี่ย คูณด้วยค่าคงที่นะครับ ซึ่ง เราจะพบว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นการหารเนี่ยมันจะเราจะเข้าใจได้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเราคิดว่าถ้าตัวอัลฟานี้มากขึ้นนะฮะภาพมันก็คงจะใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็เลยใช้ตัวอัลฟานี้เป็นการหารซะนะครับ แล้วก็ เราก็จะมาดูว่า แมวนี้เปลี่ยนไปยังไงนะฮะ อ่า นะเดี๋ยวผมจะพยายามซ่อนมัน เพื่อว่า ให้เห็นภาพนะผมคงต้องลด ลดขนาดลง นิดหน่อย เพื่อว่าเราจะเห็นนะฮะ นะผมอยากจะให้ตัวปรับนี้มัน อยู่ด้วย โอเคเห็นเห็นไหมฮะอันนี้ก็ถ้าเราขยายลดภาพนะครับ ลดมันลงถ้าปรับสเกลน้อยลงก็จะลดลงนะครับขยายนะครับอันนี้ผมไม่ได้แพนอะไรก็คือมันขยายภาพตรงกลางนะครับก็จะเห็น ตรงรายละเอียด detail ของของขนนี้ โอเคไหมฮะอันนี้คือการปรับ อ่า การหมุนนะครับการหมุนก็เป็นการ ดำเนินการเชิงเส้นอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับก็เขียนฟังก์ชันนี้นะครับเราเห็นว่าจูเลียเนี่ยสร้างฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ได้ค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้ก็การ define ฟังก์ชันนี่เองนะครับเราใช้ไอ้คำสั่งลูกศรนี่เป็นเหมือน mapping นะฮะก็คือว่า map จากนี้มานี้นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ค่าของ มุมของการหมุนเนี่ยโดยอาจจะทดสอบว่าถ้า สี่ห้า แล้วหมุนไปเป็นมุม เก้าสิบ องศาเนี่ยมันจะไปที่จุดไหนนะครับก็ทดสอบดูว่าใช้ได้ไหม และเสร็จแล้วผมก็สร้างตัว slider เนี่ยผูกติดกับตัวแปรชื่อ rotation angle ใช่ไหมครับเมื่อเราปรับ slider นี่ rotation angle นี่ก็จะเปลี่ยนไปแล้วเราก็มาเข้าที่ฟังก์ชัน rotate อันนี้นะครับ เพราะนั้น อันนี้เราก็จะเห็นว่าภาพหมุนได้นะฮะ หมุนตามเข็มทวนเข็มนะครับนี้ตามเข็ม จากลบพายถึงพายนะฮะ โอเคค่อนข้าง smooth เลยทีเดียวนะฮะ นะนี่ก็เป็นการแปลงเชิงเส้นอีกอันหนึ่งนะฮะ ไอ้โค้ดที่ใช้ในการ display จะเป็นโค้ดอย่างนี้นะครับซึ่งจะใช้โค้ดเดิมเนี่ยตลอดอะไรอันเพียงแค่เราเปลี่ยน สิ่งที่เราเปลี่ยนคือเราเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันการหมุนเป็นอะไรเนี่ยแล้วเราก็ตั้งชื่อมันว่า t นะครับโดยมี subscript เนี่ยนะฮะตัวจูเลียนี่จะสามารถสร้างตัวพวกนี้ได้ได้นะครับโดยการเราใส่ ตัว backslash แล้วก็ underscore สองแล้วก็กดแท็บนะมันจะเป็นตัวแสดงเป็นไอ ตัวตัวห้อยเนี่ยได้ได้เลยนะฮะ ที่แปลว่าการเฉือนเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า shear นะครับ shear ก็คือมันจะเอียงไปทางด้านซ้ายด้านขวานะฮะ หลักการเดียวกันนะครับผมก็ ผูกมันติดกับ slider นี้นะครับเป็นตัวแปรชื่อ shear factor แล้วผมก็ shear factor ใส่เข้าไปในฟังก์ชัน shear ซึ่งเขียนไว้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อมันว่า ที สาม นะครับเพราะฉะนั้นตรงส่วนที่แสดงผลนี้ผมก็จะ ใช้โค้ดเดิมเพียงแต่ว่าผมเปลี่ยนตรงนี้ไปท่านเองตรงนี้เป็น ที สาม ใช่ไหมเราก็ใส่ ที สาม เข้าไปนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีฟังก์ชันใหม่ที่เขียนเองแล้วคุณก็ทำอย่างเงี้ยนะครับตั้งชื่อมันว่า T อะไร แล้วเราก็ใส่เปลี่ยนตรงนี้เป็นเป็นตัวฟังก์ชันที่เราสร้างใหม่ขึ้นมามันก็จะแสดงให้เห็นนะครับว่า มันเป็นยังไง โอเคดูผลจากการ shear นะฮะ เห็นไหมฮะภาพมันจะ เอียง โอเคอันนั้นนี่คือคือการการเฉือนหรือ shear นะครับสรุปแล้วการแปลงเชิงเส้นทั่วไปเนี่ยถ้าเรามองจากทั้งหมดมันเนี่ยนะครับการแปลงเชิงเส้นก็คือการ map ไอ้จุด x y โดย matrix การแปลนี้เองใช่ไหมครับเป็น matrix สองคูณสองนะครับได้เป็น output ออกมาเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะสร้างการแปลงเชิงเส้นทั่วไปโดยปรับค่า a b c d เนี่ยตามใจชอบนะครับก็ยังเป็น linear map อยู่นะครับซึ่งเราจะลองทำนะครับฟังก์ชันนี้แล้วเราก็สร้างตัวรับ input เป็น เรียกว่าเป็นตัวเขาเรียก sculptable นะฮะก็คือว่าเหมือนกับว่าถ้าคุณเอาเมาส์ไปเนี้ยมันจะสามารถจะปรับค่า ของตัวเลขที่อยู่ในนั้นได้นะครับแล้วเราก็ดูซิว่า เอ่อนี่คือการสเกลในแนวแกน x ใช่ไหมฮะ สเกลในแนวแกน y เป็นยังไงอันนี้ทำได้นะฮะ นะครับแต่ไงมันก็เป็นเชิงเส้นอยู่ แล้วทีนี้ถ้าเราใส่ตัว element of diagonal ไปเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการ shear แหละนะฮะก็คือการเริ่มเอียงใช่ไหมฮะ ครับอันนั้นนี่คือคือการแปลงเชิงเส้นโดยทั่วไปนะครับแปลงยังไงก็แล้วแต่ นะฮะ คุณจะสังเกตว่าถ้าการแปลงเชิงเส้นเนี่ยถ้าใส่ grid เข้าไปนะฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ grid มันจะยังขนานกันอยู่ในในแต่ละแนวนะครับ คืออ่ารูปสี่เหลี่ยมมันจะเปลี่ยนเป็นพวกอ่าเหมือนกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมฮะแต่ว่ามันจะยังคงรูปของสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ มันจะไม่มีการโค้งงอของไอ้เจ้าตัวตัวเส้นเหล่านี้นะครับ นี้ก็คือการแปลงเชิงเส้นนะฮะโดยทั่วๆไปนะฮะคุณก็ลองลองเล่นตรงนี้ดูนะนะฮะ สุดท้ายคือการแปลงแบบไม่เป็นเชิงเส้นนะครับ ซึ่งผมจะทดลองบางอย่างเท่านั้น เพราะว่าฟังก์ชันพวกนี้ถ้าคุณสร้างฟังก์ชันโดยทั่วๆไปแล้ว มันก็จะเป็นแบบ non-linear ใช่ไหมครับ ซึ่งอาจจะเป็นไซน์เป็น cos เป็นกำลังสองเป็นกำลังอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็มีเอฟเฟกที่เกิดขึ้น แปลกๆแล้วแต่ฟังก์ชันที่เราจะสร้างนะครับ ผมก็จะทดลอง ดูว่า non-linear shear เป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยว non-linear shear ก็สร้างตามฟังก์ชันนี้นะครับ ไอ เอส เอ นี่มันเป็น เรียกว่า static array นะครับ อันนี้ผมผมยังไม่ไม่มีรายละเอียด detail มากนะว่าเขาใช้ประโยชน์ยังไง แต่ว่าอ่า โอเค ถ้าลองลองเอาออกมันก็ยัง work นะครับ แล้วลองดู non-linear shear นะฮะจะเห็นว่ามันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นไหมฮะ ฟังก์ชัน non-linear เนี่ยจะ เริ่มมีการบิดเบี้ยวของตัว เส้น grid นะครับ มันจะไม่เป็นเป็นสี่เหลี่ยมต่อไปแล้วนะครับ มันจะเป็นเส้นโค้งมาอะไรบ้าง สุดท้ายนะครับก็คือการแปลงแบบ ผมแปลว่าบิดรูปนะก็คือหาคำแปลไม่เจอก็คือไอ้ warp นี่แหละนะครับไอ้ ภาษาอังกฤษว่า warp นะฮะ เราดูว่า warp มันแล้วมันเป็นยังไงนะฮะ warp ด้วยฟังก์ชันอย่างนี้นะฮะ ก็มันจะเรียกฟังก์ชัน rotate rot นี่ซึ่งเป็นอยู่ในมัน define ไว้ในส่วนของ section ที่เป็น linear นะครับ เพราะฉะนั้นนี้เป็น linear แต่ว่าเราใส่ ทำให้เป็น non linear นะครับ จากตัวตัว argument พวกนี้นะครับ เอฟเฟกมันจะเหมือนกับว่าจับเอาหมั่นโถใส่ไปในตัวเครื่องซักผ้านะฮะ อันนี้ก็ ลองดูนะ นะตอนแรกมันก็อย่างนี้แล้วเสร็จแล้วก็เลยกลายเป็น หมุน อย่างนี้นะครับ เหมือนถูกจับใส่เครื่องซักผ้า โอเคนะฮะเพราะนั้นอยากให้แนะนำให้คุณลองเอารูปของคุณมาใส่นะครับ แล้วก็ลองทำ operation พวกนี้ดูนะครับ แล้วเราจะเข้าใจตรงตัวพวกนี้ได้ดีขึ้น นะฮะ โอเค ผมคิดว่าสาระสำคัญของตัว โน้ตบุ๊กอันนี้นะฮะ ก็จะมี ประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณเท่านี้ นะครับ ก็ลองโหลดไปเล่นดูครับ